ผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Honda CB650R ครับรถคันนี้ครับจดทะเบียนปี 2022 นะฮะไปโฉมใหม่ล่าสุดเลขไมล์ 3,000 กิโลเมตรแท้เป็นรถใช้มือเดียวครับ มาพร้อมกับของแต่งจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมอ่ะมาชมกันเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะมาดูครับ 3,782 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันหน้าจอเรือนไมล์ครับสวยใสไม่มีรอยขีดข่วนนะครับกรอบเรือนไมล์สวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะฮะหัวโช้คสวยไม่มีรอยขันรอย service แผงข้อบนเดิมสวยครับไม่มีรอยตุ๊กตาแฮนด์เดิมฝาปิดรูน็อตนะครับอยู่ครบแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับไม่มีรอยเช่นเดียวกันประกับไฟฟ้าครับตัวหนังสือสัญลักษณ์ต่างๆไม่มีละลางครับปลอกแฮนด์เดิมกระจกไปแฮนด์แต่งทรง CRG ครับมือคลัตช์รวมถึงมือเบรกครับเป็นของเดิมเช่นเดียวกันครับไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนครับประกับคันเร่ง นะครับตัวหนังสือสัญลักษณ์ต่างๆนะครับไม่มี เลือนลาง <coughs> กุญแจครับครบ2ดอกนะฮะชุดครอบถังเดิมน็อตเดิมทุกตัวครับฝาถังสวยครับไม่มีรอยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์ข้างถังก็อยู่ครบตัวถังไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยบุบหรือลักยิ้มเลยนะฮะเบาะนั่งครับเป็นหนังเดิมครับเดินด้ายสีเทาแบบนี้ไม่มีขาดไม่มีรูครับ fairing ด้านท้ายสวยครับไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าว ด้านหน้าครับ ตัวเรือนไมล์ครับด้านหน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยครับไม่มีรอยหินนะครับเป็นแบบ Full LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้กระบอกโช้คสวยครับไม่มีบุบยุบกระแทกด้านหน้าหรือด้านข้างนะครับบังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเดียวตัวรถนะครับไม่มีขีดข่วนแตกร้าวยางหน้าหลังครับเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับจาก Dunlop Sport Max นะฮะขอบล้อด้านหน้าเป็นสีน้ำตาลไหม้แบบนี้ครับเป็นสีเดิมนะฮะ ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับวันนี้คือ 3,000 กิโลเมตรแท้ครับ กระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์ถึงคาลิปเปอร์จาก Nissin นะฮะกาบหม้อน้ำแต่งครับคันนี้นี่นะครับเป็นสแตนเลสสวยงามครับคอท่อด้านล่างครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าหรือด้านข้างเลยครับเรียงตัวสวย fairing ด้านข้างครับฝั่งขวา นะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบทุกตำแหน่งน็อตเดิมไม่มีถลอกครับฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะคันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่งด้วยแขนเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแปะนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังครับไม่คดไม่งอเช่นเดียวกันคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก Tron Speed นะฮะปลายเป็นคาร์บอนแท้มาฟังเสียงท่อคันนี้กันครับ สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับ อัตราเร่งดีครับไม่มีสะดุดแน่นอนสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะนี่ครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยเพราะนี่คือ 3,000 กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อหลังยังคงเป็นสีเดิมนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเลยเห็นไหมครับยางหลังเนี่ยเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ 3,000 กิโลเมตรแท้มันต้องเต็มแบบนี้นะเนี่ยร่องลึกๆแบบนี้เลยไม่มีแตกลายงาท้ายสั้นแต่งครับจาก7 Speed นะครับนี่ครับไฟท้ายเดิมไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งเป็น LED ครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวคดีไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอน ฝั่งซ้ายครับ <coughs> โซ่สเตอร์ครับเดิมๆติดรถมาจากศูนย์นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานพักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับคันเกียร์เดิมครับไม่คดไม่งอครับยางเต็มนะครับ crash bar ด้านข้างฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยล้มล้มแปะนะฮะฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะ นะครับ fairing ฝั่งซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มน็อตเดิมสีเดิมสวยครับไม่มีแตกร้าวคันนี้ให้ดูครับ stopper เดิมเช่นเดียวกันครับทุกคันเราคัดทุกคันต้องเป็น stopper เดิมต้องไม่มีแตกร้าวหรือว่าเชื่อมใหม่นะครับอ่ะมาครับหน้าเครื่องนะฮะฝั่งซ้ายครับแห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์นะครับถึงจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วย เอาละครับคันนี้จะเปิดราคาไว้อยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบฟรีค่าโอนครับเงินสดลดได้อีกนะฮะเอาเป็นว่าถ้าคุณกำลังมองหา CB650R โฉม 2022 โฉมนี้นะฮะบอกเลยว่าคุณต้องมาที่นี่เท่านั้นครับ Thunderbike นนทบุรีสีนี้นานๆมาทีครับสีหายากฮะสวยมากๆแล้วก็ มาพร้อมกับของแต่งนะครับแล้วเจอกันครับ Thunderbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ